ท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำวอชิงตันนะครับคุณวีรชัยพลาไสยครับสวัสดีครับท่านทูตวีรชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุทธิชัยครับ
ครับที่อเมริกาคนไทยตื่นตัวแค่ไหนครับการเลือกตั้ง 24 มีนาคมนี้ครับ
ครับก็ ช่วงที่เรารณรงค์มาประมาณเดือนหนึ่งก็พบว่ากระตือรือร้นคึกคักมากนะครับ
ครับ ครับ
มีทั้งวัย นักศึกษาคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่ตื่นเต้นบางคนก็อาจจะไม่เคยลงคะแนนเสียง
ครับ ครับ
แล้วก็มีทั้งคนที่เคยลงมาแล้วเป็นรุ่นผู้ใหญ่ตอนนี้ก็คึกคักมากฮะ
ครับ ครับวิธีการรณรงค์ของสถานทูตไทยที่อเมริกาทำยังไงบ้างครับ
ครับก็ เรามีอยู่4แห่งเดี๋ยวก่อนนะฮะเราอยู่มีที่วอชิงตันนี่หนึ่งแหละ
ครับ ครับ
มีที่ลอสแอนเจลิสแล้วก็มีที่
ครับ
ชิคาโกแล้วก็นิวยอร์ก
ครับ
เราก็จะส่งข่าว
อืม
นะครับไปตามจุดต่างๆที่มีชุมชนไทยที่มารวมกันนะครับซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดไทยร้านไทย
ครับ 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 ครับ
เราก็ใช้เว็บไซต์ใช้ Facebook
ครับ
นะครับ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้ามาตั้งแต่ทำได้
ครับ
นะครับตั้งแต่ตามกฎหมายเราทำได้
ครับ
เสร็จแล้วก็ สิ่งที่เรา เน้นก็คือว่า
อืม
โดยที่ครั้งเนี้ย
ครับ
เป็นการเหมือนกับล้างไพ่ ทุกคนต้องลงทะเบียนใหม่หมดเนี่ย
จะ เออใช่
เราก็เลยใช้วิธี จัด ศูนย์ที่ว่าให้คนไทยมาแล้วเราช่วยทำให้เพราะถ้าท่านนั่งอยู่กับบ้าน
อืม ครับ
บางท่านเหมือนผมเนี้ยเรื่องคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่ง
<laughs> ครับ
เข้าไปลงทะเบียนอะไรต่างๆก็อาจจะประสบความยากลำบากก็ให้มาเลยเช่นที่วัดเนี่ยวัดไทยเราก็เพิ่งครั้งสุดท้ายจัดไปที่วัดไทยดีซีก็มากัน500กว่าคน
ครับ ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะนั่งแล้วก็ชี้ทำไปด้วยกันนะครับ
อืม ครับ
ก็หลักฐานก็ใช้ หนังสือเดินทางแล้วก็
ครับ
บัตรประชาชนมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็เราก็จะแก้ไขให้นะครับ
อืม ครับ ครับครับ
ในที่สุดก็เรียบร้อยทุกท่านแหละครับที่ประสงค์จะลง ทะเบียนนะครับ
ครับครับวิธีการที่ทางกระทรวงต่างประเทศบอกก็คือมี3วิธีการก็คือ1ก็คือไปยื่นที่สถานทูตนี่แหละนะครับ
ครับ
2ก็คือส่งไปรษณีย์ ขอคำขอมาทางไปรษณีย์ไปที่สถานทูตแล้วก็3ก็ไปเข้าไปในอินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
คนไทย .com นี่แหละครับ
ใช่ครับได้3อย่างแต่อย่างที่อย่างหนึ่งในอย่างสองเนี่ย
ครับ
มีน้อยมากครับส่วนใหญ่แล้ว เขาจะใช้อินเทอร์เน็ต
อืม
แต่บางทีก็เหมือนกับว่าอย่างที่หนึ่ง
อืม
combine อย่างที่สามก็ได้คือเข้ามาที่สถานทูต
ครับ ครับ
แล้วเขาบอกว่าเอ้ยช่วยเขาทำให้เขาหน่อยก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของสถานทูตลงทะเบียนกันเดี๋ยวนั้น
อ่า ครับ
นะครับ
ครับ
มันก็ combine กันได้ทั้ง3วิธีครับ
ครับไอ้ตัวเลขของคนมาลงทะเบียนใช้สิทธิ์ กับตัวเลขที่ทางสถานทูตรู้อย่างไม่เป็นทางการว่าคนไทยมีเท่าไหร่มันคงต่างกันเยอะนะแสดงว่าคนไทยเนี่ยที่มาลงทะเบียนใช้สิทธิ์อาจจะเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้น
ครับ
นอกนั้นอาจจะเป็นคนไทยที่มีสถานภาพแตกต่างกันไป
ใช่
ใช่ไหมครับลักษณะจริงๆเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่ที่มาลงทะเบียนกับที่เรารู้ว่าเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกาครับ
ครับ ครับ จากการประเมินของเราในสหรัฐที่อยู่4แห่งเนี่ย
ครับ
เราคิดว่าคนไทยเนี่ยใกล้ๆ 500,000 คน
อ๋ออืมครับ
นะครับซึ่งในจำนวนเนี้ยจะมาติดต่อมาเกี่ยวข้องอะไรกับเราเนี่ยก็น้อยมาก
ครับ
ด้วยเหตุผลหลายๆประการ
ครับ
บางท่านก็อาจจะ
อืม
มีความปัญหาในเรื่องการอยู่ในประเทศอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับอืม
ซึ่งอันนี้เราไม่ถือเป็นประเด็นอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยเราก็ต้อง
ครับ อืมครับ
ดูแล อะไรกันไปในทุกๆด้านเท่าที่ทำได้เท่าที่อยู่ในกรอบของกฎหมายของไทยแล้วกฎหมายสหรัฐและกฎหมายระหว่างประเทศแต่ครั้นี้เมื่อดูจำนวนผู้มาลงสิทธิ์
ครับ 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 อืม ครับ
ลงทะเบียนขอเลือกตั้งเนี่ยเพียง
ครับ
15,000 ในนิดเดียว
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ คงต้องรณรงค์กันต่อนะครับในครั้งต่อไป
ครับ ครับ
มีปัญหาครับมีประเด็นหนึ่งซึ่งผมก็ได้ยินเยอะแล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์ออกตามสื่อต่างๆหลายครั้งคือ
อืม ครับ ครับ
คนไทยถามว่าเอ๊ะอยู่ในสหรัฐผิดกฎหมายมาลงทะเบียนเลือกตั้งได้ไหมผมก็ตอบว่าได้เพราะว่า
อ่ะ
มันไม่เกี่ยวกันมันเป็นการใช้สิทธิตามกฎหมายไทย
เออใช่
แล้วเมื่อมาลงทะเบียนเลือกตั้งผมก็ไม่ถามอยู่แล้วว่าท่านยังไงผมขอดูว่าท่านเป็นคนไทยก็จบ
ก็ดูบัตรประชาชนเขาใช่ไหมดูบัตรประชาชนไทยเท่านั้นเองใช่ไหม
นะครับ ประชาชนบัตรประชาชนกับหนังสือเดินทางแต่ถ้า
หนังสือเดินทาง
เอาแม้แค่อย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะเพราะเดี๋ยวนี้มันข้อมูลถึงกันหมดนะครับไม่ต้องห่วง
เออ ใช่ ใช่แต่ว่าข้อมูลนี้คงไม่ถึงคนไทยเท่าที่ควรมั้งถึงได้มาลงทะเบียนแค่หมื่นกว่าคนนะ
ก็พยายามอย่างเต็มที่นะฮะคือ
ครับ
อย่างที่ผมเรียนคือ
อืม
วัดไทยร้านอาหารไทย
ครับ
แล้วก็สถานทูต
ครับ
เว็บไซต์อะไรต่างๆก็พยายามทำอย่างเต็มที่
ครับ
ก็จะต้องคิดค้นหาวิธีทำเพิ่มเติมต่อไปอีกนะครับ
<laughs> ใช่
แต่บางคนก็เจตนาผมก็รู้ก็เคยคุยกันไม่อยากมายุ่ง
ใช่ ไม่อยากไม่ยาก
เกรงปัญหาคิดแบบคนไทย
ครับ
บางทีก็คิดแบบนั้นนะครับ
ครับครับวิธีการที่คนไทยที่อเมริกาติดตามข่าวสารการหาเสียงพรรคไหนมีนโยบายยังไงเนี่ยเขาก็คงดูจากโซเชียลมีเดียอยู่แล้วแต่ว่าทางสถานทูตเองเนี่ยมีบทบาทอย่างไรที่ให้คนไทยได้รู้ว่าตอนนี้มีพรรคการเมืองกี่พรรคแต่ละพรรคเขาใช้นโยบายอะไรต่างๆอย่างไรนี่ทางสถานทูตมีบทบาทแค่ไหนครับ
ครับคือข้อหนึ่งตามกฎหมาย
อืม
เราจะต้อง พิมพ์ รายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
ซึ่งผมจะต้องเซ็นกำกับ ทุกหน้า
อืม ครับ
โหเยอะมากเลยครับ
เยอะมากใช่
จำนวนมหาศาล
ใช่
ผมกำลังนั่งเซ็นอยู่เนี่ยเดี๋ยวค
ต้องเป็นตัว
ุยกันเสร็จผมก็จะเซ็นต่อ
ต้องเป็นเอกอัครราชทูตเท่านั้นเหรอฮะต้องเป็นตัวเอกอัครราชทูตเท่านั้นเหรออุปทูตเอ่ยเลขาทูตไม่ช่วยไม่ได้เหรอ
แล้ว ก็ตามกฎหมายเขาให้หัวหน้าหน่วย
อ๋อ
ซึ่งผมมาเป็นหัวหน้าหน่วยแต่ผม ยินดีฮะผมก็จะเซ็นพรุ่งนี้ก็จะ ติดประกาศอะไรตามกระบวนการกฎหมายอันนั้นเป็นเรื่องกฎหมาย
ครับ
แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำว่าที่ดีที่สุดก็คือไปดูที่เว็บไซต์ของคณะกรรมการเลือกตั้ง
อืม ครับ
นะครับเราก็อำนวยความสะดวกบอกว่า
ครับ อืม
เว็บไซต์อยู่นี่อยู่นั่นอย่างที่ผมบอกบางท่านที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เก่ง
อืม ครับ
ก็มาที่สถานทูตเราก็นั่งเปิดให้ดูกันก็คือท่าน
มีให้อ่าน อืม
แล้วแต่ว่าถ้าท่านมีความอยากรู้อยากเห็นมากอันนี้ก็เรื่องนึงแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะดูเฉพาะเขตที่เขาจะเลือกอะฮะ
ครับ ใช่
นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็นิดเดียวไม่นานนะครับ
ครับครั้งนี้มีกติกาใหม่ที่จะทำให้คนไทยที่อยู่ต่างแดนเลือกตั้งค่อนข้างจะต้องศึกษาหน่อยเพราะว่าแต่ละเขตเนี่ยเบอร์มันก็ไม่เหมือนกันพรรคเดียวกันแต่เขตต่างกันเบอร์ก็ไม่เหมือนกันสองเนี่ยเวลาเขากาเนี่ยเขาต้องรู้ใช่ไหมว่าเขากาพิธีเดียวเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของสสเขตเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ต่างๆอันนี้ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจแต่ว่าตัว
อธิบายครับ
อธิบายใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่า
ครับอธิบายแล้วก็โดยที่ว่าเราใช้วิธี
อืม
ลงคะแนนทางไปรษณีย์ คือหมายความว่าตอนนี้ทุกท่านที่ลงทะเบียนแล้ว
เอออืม ครับ
สบายใจได้เราจะส่งบัตรเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ไปให้ที่บ้านตามที่อยู่
ครับ ครับ
ในนั้นจะมีเอกสารมากมาย
ใช่
หนึ่งในเอกสารจะอธิบายว่า อะไรเป็นอะไร
ครับ
เลือกยังไงกายังไง
ครับ
คือไม่บอกให้เลือกใครนะ <laughs> ว่า
<laughs> ใช่ใช่
วิธีการทำยังไงครับ
ครับครับ
ก็คิดว่าถ้าได้รับซองนะฮะแล้วอ่าน
อืม
ด้วยความตั้งใจนะครับ
ครับ
ก็ไม่พลาดหรอกครับ
ครับทีนี้เรารู้ใช่ไหมว่าแต่ละคนเนี่ยที่มาลงทะเบียนเนี่ย เขตเลือกตั้งเขาที่ประเทศไทยอยู่ตรงไหน
ทราบครับทราบครับเพราะเขาจะต้องบอก ว่าเขาจะเลือกที่ไหนครับ
อ๋อเขาจะบอกเขาต้องระบุว่า
อย่างของผม
ครับ
ผมก็รู้ว่าผมจะเลือกที่เขตไหนผมก็ต้องใส่ไว้ในการลงทะเบียนครับ
ฉะนั้นเวลาเราส่งไปในซองไปรษณีย์ให้เขาเนี่ยเราก็จะต้องระบุว่าคนนายกคนนี้เขตเลือกตั้งคนอยู่ตรงนี้ฉะนั้นส่งใบบัตรเลือกตั้งใบเดียวเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็รายชื่อก็ส่ง
รายชื่อเฉพาะเขตนั้นผู้สมัครเขตนั้น
เฉพาะ เขต ที่เขามีสิทธิ์เลือกครับ
อ๋อ อ๋อถ้างั้นก็ทางสถานทูตนี้ก็มีงานพอสมควรนะครับหมื่นกว่าคนเนี่ยต้องมานั่งทีละซองดูทีละคนเลยแล้วก็ต้องใส่ไม่ผิดซองด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็ตั้งโรงงานนี่ตั้งแล้ว
เออ ตั้งโรงงานเลยนะ
โรงงานแล้วก็ได้
อ่าฮะ
ดำเนินการจัดจ้างจัด บุคลากรตามระเบียบ
โอ้
เรียบร้อยหมดแล้วครับมีงบประมาณมาให้นะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่พรุ่งนี้ผมขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าตอนนี้ทุกแห่งในโลกสถานทูตเนี่ยก็ยังรอบัตรเลือกตั้งจากกกต.อยู่
อืม ครับ ครับ นี่ไง นี่ไงตอนนี้มันจะมีปัญหาไหมถ้าส่งช้ามันจะเกิดประเด็นทางด้านกฎหมายอะไรไหมครับ
ครับ ไม่น่าจะมีครับเพราะว่าตามกำหนดเนี่ยกกต.คงจะส่ง กระทรวงต่างประเทศในสัปดาห์หน้าเนี่ยแล้วก็จากนั้นก็ส่งออกมา
ครับ
เราก็จะได้รับปลายเดือน กุมภาหรือไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ
ครับ
จากนั้นช่วงต้นมีนาเราก็ส่งออก เราส่งออกทางผมจะใช้ first class mail ซึ่งจะเดินทาง
อืม
2-3 วัน
ครับ
ก็จะไปถึงผู้รับ
ทุกคนในสหรัฐ
โดยรวดเร็ว
อืม
ฮะ
ครับ
แล้วผู้รับก็ต้องรีบเลือกใช้สิทธิ์ของท่านแล้วก็
ครับ
เอาใส่ซองส่งกลับเนี่ยต้องมาถึงสถานทูตสถานกงสุล
ครับ อืม
ภายในวันที่ 15 มีนาคมนะครับ
15 มี
แล้วทางผมก็จะรวบรวมส่งกรุงเทพ
อืม ครับ
กระทรวงต่างประเทศก็จะส่งกกต.แล้วเขาก็ไปนับที่กกต.ครับ
อืม ครับ ตามตารางเวลานี่ทางสถานทูตไทยที่วอชิงตันต้องได้รับบัตรเลือกตั้งจากกกตภายในวันไหนครับ
ก็ภายในสัปดาห์หน้าแล้วกันครับว่า
อืม
ซึ่งน่าจะมาครับเพราะว่า
<laughs> น่าจะมา
มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดตลอดเราจัดทำ
ครับ
ที่กรุงเทพนะฮะเขาจัด
ครับ
ส่งเรียกว่าถุงเมลพิเศษทั่วโลกหมดเลย
ครับ ครับอืมอืม
นะครับเตรียมไว้หมดแล้วเตรียมไว้หมดแล้วครับ
ครับ ซึ่งก็แปลว่ารายละเอียดของคนไทยที่ลงทะเบียนในต่างประเทศอยู่เขตไหนยังไงเนี่ยก็ถูกส่งไปที่กระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศส่งไปกกตกกตจะรู้เลยว่าทั่วโลก90กว่าประเทศที่คนไทยลงทะเบียนมาเนี่ยนายกนายขอเนี่ยทุกคนรู้รายละเอียดว่าเขตไหนเลยใช่ไหมแล้วก็ส่งบัตรเลือกตั้งมาตามนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับเขารู้เพราะว่าการลงทะเบียน
อืม
มันเป็นเว็บไซต์ที่มันรวมศูนย์ของมหาดไทยทุกฝ่ายก็จะรู้หมดจะเห็นหมด
ครับ
เห็นตรงกันเท่ากันหมด
อ่า
คือประชาชนก็เห็นระดับหนึ่งแต่ผู้ปฏิบัติมันจะทะลุอีกระดับทุกคนจะเห็นตรงกันหมดครับเท่ากันหมดครับ
ครับ ครับ ใช่ครับตอนนี้ปิดรับลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับสถานทูตที่ปิดไปแล้ว
ปิดไปแล้วครับ ทางกกต.ได้กำหนดว่า 19 กุมภาพันธ์ครับก็ได้ปิดไปแล้วครับ
ครับ ครับปิดไปแล้วก็มีเวลาจากนี้รอบัตรเลือกตั้งสมมติสัปดาห์หน้าก็ต้นมีนานะครับมีนาคม
ครับ ครับครับ
ก็ต้องส่งกลับมาสถานทูตภายใน15มีนา
ใช่ครับ
15มีนาก็เวลาจริงๆไม่มากนะไม่เกินประมาณ10วันนะครับ
ครับ
อืม
ไม่มากครับก็คือหมายความว่าพี่น้องประชาชนพอได้รับปุ๊บคงต้องรีบ
อืม เออ
ดำเนินการเลย แต่จริงๆแล้วก็ใช้เวลาไม่มากครับนึกภาพมันก็เหมือนท่านเดินเข้าไปในคูหาท่านก็ใช้เวลาไม่กี่นาที
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ อ่าฮะครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าฮะและในบ้านหนึ่งสมมติว่ามีมากกว่าคนไทยหนึ่งคนมีสามีภรรยาแล้วก็ส่งเป็นสองสองแยกกัน
แยกหมดครับแยกหมดครับ
ต่างคนต่างลงทะเบียนของตัวเองไม่ได้มาลงทะเบียนในฐานะสามีภรรยาไม่เกี่ยวกัน
ไม่ครับไม่คือจะเลือกอะไรไม่ต้องบอกกันก็ได้ครับ
อืม <laughs> ใช่ใช่ ใช่พอส่งมาปั๊บสถานทูตก็จะรวบรวมส่งทีเดียวเลยแหละแพ็กเกจทั้งหมดทีเดียวทั้งหมด
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สมมติว่าหมื่นกว่าใบเนี่ย ทางสถานทูตน่าจะคือมันจะปิดมาใช่ไหมไอ้บัตรเลือกตั้งเนี่ยมันจะปิดซองมาฉะนั้นทางสถานทูตก็จะนับตามจำนวนเท่านั้นเองจะไม่รู้ว่านี่เป็นบัตรลงคะแนนของนายกนะก็ต้องรู้สิรู้สิว่าบัตรนี้เป็นของนายกนายขอ
รู้
อ่า
รู้ครับรู้
อืม
จากซองนะครับรู้
ครับครับอืม
แต่ว่า คือถ้าเกิดท่านผู้เลือกไม่ปิดซองมาก็คงต้องปิดให้แต่ว่า
ใช่ใช่
ก็เราก็เขียนชัดเจนว่า
ใช่
ขอให้ทำอย่างไรหนึ่งในนั้นก็คือปิดซองให้เรียบร้อยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่จากนั้นพอส่งกลับไปกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศก็ส่งไปกกตนะครับ
ใช่ครับ
การนับคะแนนนับคะแนนของคนไทยในต่างแดนที่กกตเขานับวันเลือกตั้งเลยหรือว่าก่อนเลือกตั้งต้องวันเลือกตั้งเลยนะ
ครับ อันนี้ ก็ผมก็คิดว่าคงจะรวมกันไปเลยแต่คงเป็นประเด็นเทคนิคที่ท่านอาจจะไปพิจารณาอีกทีนะฮะท่านก็ไม่ได้บอกเราแน่ชัด
อืม ครับ ครับ
หน้าที่เรามีเพียงว่าส่งบัตรไปให้ถึงท่านเท่านั้นเองนะครับ
ครับใช่เพราะว่าผมมานั่งคิดดูว่ามันมีสองอย่างหนึ่งคนไทยในต่างแดนสองคนไทยที่ใช้สิทธิ์ล่วงหน้าวันที่17มีนาเนี่ยก็จะมีคนไทยจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใน
ครับ ครับ
ที่ถิ่นที่ตัวเองเป็นมีบัตรทะเบียนบ้านอยู่ก็
ครับ
ลงทะเบียนล่วงหน้า17มีนาฉะนั้นมันก็จะมีอย่างน้อย2กลุ่มการนับคะแนนเนี่ยจะนับอย่างไรนับวันเลือกตั้งเลยแล้วบอกเอานี่นะคะแนนต่างประเทศมาแล้วนี่คะแนนแต่ล่วงหน้าแล้วก็คะแนนจริงที่ไปลงในแต่ละคูหาเลือกตั้งนี่กำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำอย่างไรแต่ว่าสำหรับทางท่านทูตวีรชัยทุกอย่างเรียบร้อยอุปสรรคมีอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีฮะเหลือแต่ว่าผมต้องทำงานให้ละเอียดรอบคอบ
ใช่
จัดการส่งบัตรให้ถึงทุกท่านแล้วก็ติดตาม
ครับ
แล้วก็คอยให้คำแนะนำ
ครับ
อะไรต่างๆนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับแน่นอนในฐานะท่านทูตด้วยก็คงมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งคืออธิบายให้กับทางรัฐบาลสหรัฐ นักสสสวสหรัฐว่าเอาละนะประเทศไทยกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยแล้วนะมีการเลือกตั้งแล้วนะมีความสนใจแค่ไหนครับใน รัฐบาลของสหรัฐครับเรื่องนี้
สนใจมากครับสนใจมากทั้งกระทรวงการต่างประเทศ
อืมอืม
สภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับ
ครับครับ
แล้วเขาสนใจแบบลึกเพราะว่าเขาตามมาตลอด
ครับ
แล้วเขาก็มีสถานทูตของเขาที่กรุงเทพซึ่ง active แล้วก็
ใช่
ทราบอะไรดีเท่าๆกับพวกเราในกรุงเทพนั่นแหละนะครับเพราะนั้นหลายๆอย่างเขาก็จะมาเชิงลึก
ใช่ ครับ
คืออธิบายพื้นๆอาจจะไม่จำเป็นเพราะเขารู้ดีแล้ว
ไม่ ครับท่านทูตก็คงถูกถามรายละเอียดหลายเรื่องการเลือกนายกเขาเลือกกันยังไงส
ใช่ครับใช่
วเลือกยังไงใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> แล้วก็คงถูกถามมากกว่านี้ก็คือ เหมือนกับที่พวกเราสื่อถูกถามว่าแล้วหลังจากตั้งเลือกตั้งแล้วคุณคิดว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลท่านทูตคงโดนคำถามนี้บ้าง <laughs> ไม่ตอบไม่ตอบ
ไม่ตอบฮะ <laughs> ตอบไม่ได้
ไม่ได้ตอบไม่ได้
ไม่ใช่หมอดูครับ
แต่ว่าไอ้กลไกล่ะกลไกเขาถามมากไหมว่าไอ้กลไกอย่างเงี้ยไอ้การหาเสียงมันแฟร์ไหมและการ
ครับ
ที่พรรคแต่ท่านนายกยังอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบเสียเปรียบไอ้รายละเอียดพวกนี้ถูกถามไหม
ไม่ค่อยถามนะครับคือ
เหรอ
ผมคิดว่าเขาปล่อยให้เป็นเรื่องภายในเราแล้ว
อืม
เพราะเราก็มีเลือกตั้งนะครับมันเป็นประเด็นปลีกย่อย
ครับ ครับ
หลักการคือเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมเท่านั้นแหละครับที่เขาอยากให้จะให้มี
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ครับอืมครับแต่ว่าแน่นอนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ทำให้งานของท่านทูตง่ายขึ้นหน่อยแต่ก่อนนี้ก็คงถูกถามเรื่องว่าทำเมื่อไหร่จะเลือกตั้งเมื่อตั้งเมื่อไหร่จะไหม
อ๋อ ในแง่นั้นใช่ครับก็ง่ายขึ้นใช่ครับ
ครับแต่
ก็คือจริงๆก็ง่ายขึ้นตั้งแต่ประกาศวันเลือกตั้งแล้วยิ่งมีพระราชกฤษฎีกาออกมาต่างๆอันนี้ก็ง่ายขึ้นและทุกคนก็สบายใจว่ามีเลือกตั้งครับ
อืม ครับ ครับครับ ท่านมาอยู่ที่วอชิงตันนี่ก็เป็น ถึงปียังครับ
โอ้เกินแล้วครับปีกว่าแล้วครับ
เกินปีแล้วนะครับภารกิจเป็นยังไงครับเรื่องราวส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐก็มีหลายด้านหลายประเด็น
ครับ ครับ
ตอนนี้ท่านทูต
ครับ คือ
ใช้เวลากับอะไรมากที่สุดครับ
ครับ คือตอนที่ผมรับงานเนี่ยเป็นช่วงที่ท่านนายกมาเยือนแล้ว
อืม ครับ
ความสัมพันธ์ทางการเมืองความมั่นคงนี่
อืม
ก็เรียกว่าฟื้นฟูขึ้นมาเต็มที่
ครับ
นะครับเพียงแต่สานต่อเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ในฐานะที่เราเป็นพันธมิตรกับเขา
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหา เราก็ต้องแก้ไขเนี่ยคือเรื่องเศรษฐกิจครับ
ครับอืม
ปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นตรงๆเนี่ย
อืม
ที่เขา รัฐบาลนี้เขามีนโยบาย หลายๆอย่างนะอย่างเช่นเรื่องเหล็กเนี่ยเรื่องเหล็กที่เขาขึ้นภาษีอะไรต่างๆเราก็กระทบ
ครับ ใช่
อันนี้เราก็ทำงานร่วมกันทุกกระทรวงกับเอกชนไทยก็
ใช่ อืมอืม
ใกล้ชิดแล้วก็พยายามหาทางออกอยู่
ครับ
อีกอันหนึ่งที่จะมาแน่ๆคือเขาก็จะไต่สวนคล้ายๆเรื่องเหล็กเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วคงจะขึ้นภาษี
อืม
ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับ
ครับครับ
ซึ่งเรา ก็คงจะโดนไปบ้างพอสมควร
อืม ครับ
ขณะนี้ยังไม่ออกใกล้จะออกแล้วนะฮะก็ต้องตามครับ
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็มีผลกระทบข้างเคียงจากสงคราม
สงคราม
การค้าเขากับจีนนะฮะ
ใช่ครับ
เพราะเราเป็นต้นน้ำหรือไม่ก็ปลายน้ำของจีนอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับเราก็โดนแน่ๆนะครับเอาอย่างยางพาราเป็นต้นเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่ง ก็เราก็ มีปัญหาเพราะว่ามันจะทำให้การที่
อืม
จีนเขาโดนใช่ไหมเขาก็ย้ายเขาก็เรื่องการซื้อเรื่องแหล่งการซื้อเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
จะเวียนไปยังประเทศอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็
ครับ
เราก็ต้องตามดู
ครับ
เพราะนั้นคือประเด็นสำคัญคือเรื่องเศรษฐกิจที่ยังมีงานอีกเยอะ
อืมใช่ <laughs> ใช่
ส่วนการเมืองความมั่นคงเนี่ยก็คือรักษาระดับไปเรื่อยๆนะครับมัน
อืม อืม
ตอนนี้ ใกล้ชิดมาก
ใช่
แล้วเราก็เป็นประธานอาเซียนปีนี้
ครับครับ
สหรัฐเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะทำงานร่วมกับเราอย่างเต็มที่นะฮะ
อื
ที่จะเข้าไปในภูมิภาค
ม ครับ
ซึ่งมันก็มีมิติทางเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าบัดนี้ก็เห็นตรงกันแล้วว่าควรจะให้มีภาคเอกชนสหรัฐไปลงทุนเพิ่มเยอะๆในแถวบ้านเรา
ครับ ครับอืมครับก็
ครับ
การฝึกซ้อมโคบาโกก็เพิ่งจบลงไปก็เห็นคึกคักดีครับปีนี้ครับ
ครับ ครับโกโกเป็นสัญลักษณ์แห่งอันเนี้ยนะครับ
อืม ครับอืม
คือพันธมิตรความร่วมมือแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ไม่ได้
อืม
exclusive คือ คนอื่นเข้ามาได้ครบแล้วโกปีนี้ถ้าผม
ครับ
จำไม่ผิด29 ประเทศ
ใช่
มันไม่มีการฝึกอะไรที่ใหญ่เท่านี้มาก่อนมันก็ชัดเจนว่าไม่ใช่ว่าเป็น
ใช่
exclusive ไทยสหรัฐงุ้งยิบกัน2 คนแต่เราทำเพื่อ
อืม ครับ
ความมั่นคงภูมิภาคจริงนะครับ
อืมครับครับทางด้านสงครามการค้าอเมริกากับจีนนี่เช้านี้ก็มีข่าวดีครับว่าสงสัยว่าจะคลี่คลายแล้วมั้งเพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าอาจจะเจอกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเดือนหน้าแล้วก็จะเลื่อนการที่จะขึ้นภาษี
ครับ
ให้กับของสินค้าจีนเลื่อนไปก่อนเพราะว่าคิดว่าการเจรจาระดับรัฐมนตรีของเขาเนี่ยไปสู่แนวทางทิศทางที่น่าพอใจท่านทูตพอจะประเมินอย่างนี้ได้ไหม
ครับ ดีครับเป็นข่าวดีคือเมื่อไงเราก็จะต้องโดนผลกระทบแน่นอนนะครับ
อืมอืมอืม ครับครับ ทางอ้อมเนี่ยเราเจอหนักไหม ถ้า หางเลขของสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกานี่
จนถึงตอนนี้มันก็ยังพอ กล้อมแกล้มหลบๆไปได้ฮะแต่ระยะยาวถ้าเขาไม่เลิกเนี่ย
อืม ฮะ
มันก็จะต้องโดนแน่ๆครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นให้เขาตกลงกันให้ได้ให้เรียบร้อยเนี่ยดีที่สุดนะฮะ
อืมครับครับ ก็เป็นข่าวคราวล่าสุดจากวอชิงตันนะครับต้องขอบคุณท่านทูตวีระชัยครับที่มาพูดคุยเล่าให้ฟังถึงการเตรียมตัวให้คนไทยที่อเมริกาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ขอบคุณมากนะครับท่านทูตครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ